สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจยกเลิกการจัดงานเลี้ยงมอบรางวัลประจำฤดูกาลเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนะครับทางสโมสรแมนยูจะมีการมอบรางวัลปลอบใจให้กับเหล่าบรรดาสตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่รวมถึงนักเตะแล้วก็ผู้จัดการทีมแต่ปีนี้เนี่ยยกเลิกแล้วเป็นปีที่ 2 เพื่อตัดงบประมาณตามนโยบายของกลุ่มทุนอินออสอย่างเซอร์จิม แรตคลิฟนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นก็ยังได้อธิบายเพิ่มเติมว่าโดยสาเหตุที่สโมสรตัดสินใจเช่นนี้เนี่ยเนื่องจากผลงานของทีมชุดใหญ่ฟุตบอลชายเนี่ยในฤดูกาลนี้ไม่เป็นที่น่าพอใจและในองค์กรเองก็รู้สึกว่าการจัดงานเลี้ยงหรูหราในช่วงที่ทีมยังต้องดิ้นรนกับฟอร์มการเล่นและแฟนบอลบางกลุ่มก็จะแสดงความไม่พอใจซึ่งนี่อาจจะไม่เหมาะสมนะครับต่อโลกโซเชียลต่อสังคมต่ออะไรต่างๆที่มันจะออกไปตามสื่อนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าจะมีการยกเลิกการจัดงานเลี้ยงหรูหราเนี่ยทางแมนยูเองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มอบรางวัลให้กับเหล่านักเตะเลยนะครับพวกเขาเนี่ยจะมีการมอบรางวัลสำคัญสำคัญต่างๆอาทิเช่นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมสตาฟโค้ชยอดเยี่ยมผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมและแม้กระทั่งของรางวัลจากแฟนบอลที่จะมอบให้กับเหล่าบรรดานักเตะนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยพวกเขาจะมีการจัดมอบแบบเรียบง่ายในสนาม oldtrafford ก่อนเกมสุดท้ายของฤดูกาลก็เป็นพิธีแบบมอบง่ายๆเลยนะครับเตะเสร็จปุ๊บมอบปั๊บแล้วก็จบฤดูกาลไปเลยไม่ได้มีการไปจัดงานเลี้ยงแบบหรูหราเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะครับเนื่องจากงบประมาณมันไม่พอมันโดนหั่นไปโดนตัดงบไปในส่วนอื่นนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำไมแมนยูไม่จัดงานเลี้ยงแบบหรูหราอีกหนึ่งเหตุผลก็คือหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับทางสตาฟโค้ชนักเตะผู้จัดการทีมเนี่ยจะบินตรงเพื่อไปทำกิจกรรมทัวร์หลังจบฤดูกาลทันทีหรือช่วง pre-season นั่นแหละเป็นการเตรียมทีมให้กับรูเบน อโมริมนะครับซึ่งทำให้ไม่มีเวลาจัดงานเลี้ยงเต็มรูปแบบเหมือนในอดีตที่ผ่านมาซึ่งคาดการณ์กันว่านะครับซีซั่นหน้าเนี่ยบอร์ดบริหารแล้วก็ทุกคนในสโมสรแมนยูที่บริหารโดยกลุ่มทุนอินออสฝ่ายด้านกีฬาสโมสรเนี่ยพวกเขาจะเข้มมากนะครับแล้วก็จะจริงจังมากเลยในการ พัฒนาทีมชุดใหม่นะครับขึ้นมายุคใหม่เป็นยุคใหม่ไปแล้วเปลี่ยนถ่ายไปแล้วไม่ใช่ยุคของเกลเซอร์นะครับซึ่งดูเหมือนว่าทางด้านรูเบน อโมริมแล้วก็เรากลุ่มทุนอินออสเนี่ยบริหารด้านกีฬาเนี่ยพวกเขานะครับมีเจตจำนงอยากจะปฏิวัติองค์กรวัฒนธรรมภายในสโมสรให้ใหม่ทั้งหมดแล้วก็ไม่ให้เป็นเช่นเคยเหมือนแต่ก่อนในยุคของเกลเซอร์นะครับก็อย่างที่ทุกคนทราบนี่นะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโรเบน อโมริมได้เคยมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่าสิ่งที่สโมสรแมนยูต้องจัดการเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาในการสร้างทีมนะแต่มันเป็นปัญหาในเรื่องของทัศนคติวัฒนธรรมประเพณีภายในองค์กรเนี่ยที่มันฝังรากลึกเข้าไปแล้วนะครับในส่วนนี้นี่ยังจัดการไม่หายสักทีและถ้าเกิดว่าเขาจัดการไม่ได้ในซีซั่นหน้าเนี่ยถ้าผลงานมันยังแย่แบบนี้อยู่นะครับโรเบน อโมริมเนี่ยก็อาจจะขอตัวแยกย้ายออกจากสโมสรก็ได้และก็ให้พื้นที่คนอื่นเข้ามาทำงานแทนในส่วนนี้ซึ่งก็มีกระแสข่าวรายงานจากเดอะซันด้วยนะครับว่าทางกลุ่มทุนอินออสเนี่ยก็กำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะมาพัฒนาสโมสรแมนยูต่อจากรูเบน อโมริมอยู่ถ้าเกิดเขาย้ายออกจากทีมซึ่งดูเหมือนว่ากระแสนั้นเนี่ยก็จะเชื่อมโยงไปหาอดีตผู้จัดการทีมแมนยูอย่างโจเซ่มูรินโญ่นะครับที่เขาเริ่มเบื่อลีกตุรกีขึ้นทุกวันทุกวันนะครับเนื่องจากว่าลีกตุรกีเนี่ยมีการทุจริตในการตัดสินและก็ในการล็อกผลการแข่งขันนะฮะทางโจเซ่มูรินโญ่เนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เสมอๆในส่วนนี้ซึ่งนะครับอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่นะทาง เฟเนบาเช่กับโจเซ่มูรินโญ่เนี่ยอาจจะมีการยกเลิกสัญญากันก็ได้นะครับเพราะว่ามูรินโญ่เนี่ยเขาก็ชอบเป็น feel หากินตามการยกเลิกสัญญานะตามที่คนรู้จักนั่นแหละครับอย่างไรก็ตามนะครับไม่ใช่แค่โจเซ่มูรินโญ่คนเดียวเท่านั้นนะที่มีข่าวเชื่อมโยงว่าจะเข้ามาแทนที่รูเบน อโมริมทั้งนี้นะครับมันก็มีข่าวเชื่อมโยงกับผู้จัดการทีมคนอื่นๆอยู่นะครับอาทิเช่นแกเรต เซาเกต ชาบี้ เอร์นันเดสโทมัส แฟรงค์ แบนดอน ลอตเจอร์ คิแลน แมคเคนนานะครับแล้วก็คนอื่นๆมากมายเลยนะครับที่มีโอกาสจะได้มาทำงานสานต่อกับรูเบน โมริมถ้าเกิดเขาแยกย้ายกับแมนยูในซีซั่นหน้านะครับก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นหน้านะครับไม่รู้ว่าจะดีขึ้นหรือจะแย่ลงนะครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่านักเตะจะ support อโมริมหรือไม่บอร์ดบริหารจะ support อโมริมหรือเปล่านะครับรวมถึงแฟนบอลเนี่ยจะเลิกแสดงทัศนคติเชิงลบต่อรูเบน อโมริมไหมเพราะว่าการที่แสดงทัศนคติเชิงลบนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์เอ่ยคลิปวิดีโอเคยที่มันออกมาแย่ๆเนี่ยคนที่ไปเห็นนะครับอย่างอโมริมหรือนักเตะเนี่ยเขาเห็นเขาก็ใจแป้วลงเหมือนกันนะในส่วนนี้นะครับก็คงต้องมารอดูกันนะครับในซีซั่นหน้าอันนี้ก็ตามรายงานจากพอลเฮิร์ตนะครับผู้สื่อข่าว tier 1จากเดอะไทม์เลยนะที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์แล้วก็ ESPN Sport นะครับที่ออกมารายงานตรงกันว่าอนาคตของมาคา rashford เนี่ยยังคงเป็นประเด็นร้อนบนโต๊ะเจรจาในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่สโมสรแมนยูเปิดโอกาสให้เจ้าตัวพิจารณาทางเลือกอื่นซึ่งดูเหมือนว่าสโมสรบาร์เซโลนานะครับจะเป็นจุดหมายปลายทางของมาคา rashford ในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่าเดโก้ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของสโมสรบาร์เซโลนานะครับได้ออกมายอมรับว่าทางสโมสรบาร์เซโลนานะครับไม่มีตัวมาทดแทนตำแหน่งของราฟินญาและก็รามินยามานในช่วงซัมเมอร์เนื่องจากพวกเขามองว่าถ้าเกิดทั้งราฟินญาแล้วก็ยามาลเนี่ยมีอาการบาดเจ็บใช่ไหมมันก็จะทำให้ทีมบาร์ซ่าเนี่ยสูญเสียฟอร์มการเล่นไปแล้วก็อาจจะ drop ลงไปก็ได้นะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็กำลังหาคนมาแทนอยู่มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน rotation นะครับเพราะว่ามันจะมีการแข่งขันที่หลายรายการซะเหลือเกินอีกทั้งพวกเขาก็ยังต้องเตรียมทีมให้ดีพร้อมนะครับเพื่อไปสู้รบปรบมือกับสโมสรเรอัลมาดริดสโมสรคู่แข่งจากลีกลาลิกาสเปนนะครับที่กำลังปรับโฉมทีมใหม่หลังจากที่พวกเขาเพิ่งบรรลุข้อตกลงกับการเซ็นสัญญากับผู้จัดการทีมอย่างชาบี้อลองโซนะครับคุณชายชาวสเปนนะที่จะมารับงานแทนต่อคาโรอันเชลอตตินะครับซึ่งจะมีการปรับรูปโฉมทีมใหม่ทั้งหมดนะครับที่จะเอาไว้ต่อกรกับบาร์เซโลนานั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับจุดหมายปลายทางของมาคา rashford ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ยังไม่ได้เป็นที่น่าชัดเจนนะว่าเจ้าตัวจะเลือกย้ายไปสโมสรไหนเพราะนะครับหลังจากที่เจ้าตัวยืมตัวกับแอสตันวิลล่าเนี่ยผลงานก็ร้อนกระฉูดนะครับทำให้หลายสโมสรในยุโรปต่างก็จับตาดูนักเตะรายนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Sky Sport นะครับที่ออกมาระบุว่าสโมสรแมนยูมีแผนจะโละแนวรุกริมเส้นในยุคของโรเบน อโมริมนะครับหลายคนเลยแม้กระทั่ง garnacho เนี่ยก็ยังไม่มีอนาคตที่แน่นอนที่แมนยูนะครับซึ่งตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าทางโอดอยนะครับปีกฟอร์มร้อนแรงจากนอตติงแฮมฟอเรสต์นะได้ติดอยู่ในลิสต์รายชื่อที่สโมสรแมนยูเนี่ยให้ความสนใจ แล้วก็โรเบน อโมริมเนี่ยเป็นคนชี้เป้าไปเองนะครับสำหรับฮัดสันโอดอยนะครับเขาก็ทำผลงานกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยการยิงประตู 5 ประตูทำ3แอสซิสต์จากการลงเล่นไป 29 นัดในเกมพรีเมียร์ลีกล่าสุดแถมเจ้าตัวเนี่ยยังเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นทั้งปีกซ้ายปีกขวา แล้วก็เล่นวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาเนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับซึ่งนี่ก็ถือว่าตอบโจทย์แท็กติกของอโมริมไม่น้อยย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่เป็นดาวรุ่งของเชลซีนะครับทางฮัสซันโฮดอยเนี่ยเคยถูกมองว่าเป็นอนาคตของทีมชาติอังกฤษเลยแต่ถ้าว่าเส้นทางบนลูกหนังของเขาเนี่ยถูกขัดจังหวะด้วยความไม่แน่นอนของตำแหน่งโค้ชในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับจนต้องไป reset อาชีพการค้าแข่งกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก่อนที่จะย้ายมานอตติงแฮมฟอเรสต์ในปี 2023 นะครับแล้วก็ได้รับโอกาสมาแจ้งเกิดอีกครั้งอย่างไรก็ตามนะครับทาง Nottingham Forest เนี่ยเขาก็รู้ดีนะว่ามีหลายสโมสรให้ความสนใจฮัสซันโอดอยหลายทีมมากๆนะครับและพวกเขาเนี่ยกำลังที่จะผลักดันในการขยายสัญญาออกไปจนถึงปี 2026 โดยเร็วที่สุดเพื่อที่อยากจะให้ทีมนั้นๆที่สนใจในตัวโอดอยจริงๆมาฉีกสัญญาพวกเขานะครับในราคาที่มันสูงนะตามที่พวกเรารู้ดีนั่นแหละนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับในช่วงซัมเมอร์นะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะแต่แน่ๆนะครับโอดอยเนี่ยอยู่ในลิสต์รายชื่อที่แมนยูอยากจะล่าแล้วครับในตอนนี้ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากมาร์คออกเดนนะครับที่ออกมารายงานว่ารูเบน อโมริมนะครับได้จ่ายเงินให้กับทีมงานเบื้องหลัง 30 คนให้พาครอบครัวของพวกเขาเนี่ยไปชมรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกในสัปดาห์หน้าหลังจากที่เหล่าบรรดาบอร์ดบริหารนะครับได้แจ้งต่อรูเบน อโมริมว่าถ้าอโมริมนะครับอยากจะเอานักกายภาพบำบัดทีมงานที่สนับสนุนสตาฟโค้ชคนอื่นไปร่วมชมเกมแชมป์ชิงแชมป์เนี่ยอโมริมนะครับต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางเองทั้งหมดสโมสรเนี่ยจะไม่รับประกันในส่วนนี้นะครับสโมสรก็จะไปดูแลอย่างอื่นซึ่งแน่นอนว่าการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจแบบนี้นะครับก็เพื่อให้แน่ใจว่าเหล่าบรรดาแฟนบอลจะสามารถซื้อตั๋วได้มากที่สุดจากเงินที่สโมสรนะครับได้จัดสรรให้ 15,000 ใบสำหรับเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับที่จะพบกับสเปอร์นี้เนี่ยสโมสรแมนยูได้ตั้งเป้าล็อกเอาไว้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเพราะถ้าหากว่าสโมสรเนี่ยจะไปจ่ายค่าเดินทางให้กับพวกระบาดาสตาฟโค้ชนักกายภาพบำบัดนะครับมันก็จะมีส่วนต่างที่แตกแขนงออกไปนะเอาไว้ง่ายคือเขางกอ่ะเขาไม่อยากจะใช้เงินเยอะอะไรประมาณนี้แหละเข้าใจง่ายเลยเนาะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากคริสวีเลอร์นะครับที่ออกมาระบุว่านับตั้งแต่ที่รูเบน อโมริมเข้ามาร่วมงานกับแมนยูเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 2024 นะครับรูเบน อโมริมเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ทางทีวีไปแล้วประมาณ 3 ครั้งต่อวันนะฮะซึ่งก็จะมีค่าสถิติประมาณนี้นะครับก็คือให้สัมภาษณ์ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย296 ครั้งนะฮะหรือประมาณ 25 เกม ให้สัมภาษณ์ในยูโรปาลีกนะครับประมาณ 150 ครั้งหรือประมาณ 10 เกม และก็ถ้วยอื่นๆในรายการอื่นๆในประเทศเนี่ยประมาณ 45 ครั้งหรือ 4 เกมนั่นเองซึ่งโดยรวมแล้วทั้งหมดรูเบน อโมริมนะครับได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้ว 491 ครั้งจากทั้งหมด 39 เกมนับตั้งแต่เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมที่แมนยูนั่นก็หมายความว่าแข่ง 39 เกมเนี่ยแต่คุณน่ะสัมภาษณ์ไปแล้ว 491 ครั้งน่ะมันใช่ป่าวะมันก็ต้องสัมภาษณ์แค่39 เกมป่ะ อันนี้มันสัมภาษณ์แบบมั่วซั่วไปหมดเยอะแยะไปหมดนะฮะนั่นแหละครับมันก็เป็นธุรกิจนะครับทางสโมสรแมนยูนั่นแหละที่จะอยากให้เผยแพร่อยากให้คนติดตามนะครับมันเป็นเชิงธุรกิจไปแล้วนะครับทุกคนในส่วนนี้เนี่ยมันต้องแก้ให้หายเลยนะถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยโค้ชเขาก็ไม่ได้ทำงานในหน้าของเขาหน้างานของเขาอย่างจริงจังนะมันก็เที่ยวแต่สัมภาษณ์สัมภาษณ์นี่แหละแต่ละวันนะครับไม่ต้องทำอะไรหรอกไม่ต้องไปซ้อมไม่ต้องอะไรหรอกสัมภาษณ์อย่างเดียวเลยครับ <laughs> ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดวิดออนสตีนนะครับที่เรามารายงานว่าเหล่าบรรดาบอร์ดบริหารของแมนยูตั้งใจที่จะให้รูเบน เอโมริมเป็นหัวหน้าโค้ชในฤดูกาลหน้าต่อไปแม้ว่าอาจจะแพ้สเปอร์ในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกก็ตามซึ่งผู้บริหารรู้สึกว่าอโมริมเนี่ยสมควรได้รับช่วงซัมเมอร์เพื่อปรับปรุงทีมและเซ็นสัญญากับผู้เล่นที่เหมาะกับแผนเทคนิคของเขาซึ่งการเปลี่ยนแปลงโค้ชเนี่ยก็คือสิ่งสุดท้ายในแผนงานของยูไนเต็ดนะครับในซีซั่นหน้านะเขาไม่มีแผนจะปล่อยเขาไม่มีแผนจะปลดซึ่งตอนนี้เองนะครับก็ดูเหมือนว่าเราบอร์ดบริหารเนี่ยจะเริ่มตาสว่างแล้วนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้ให้ความสำคัญอันดับหนึ่งของสโมสรนั่นก็คือการพยายามจัดหาผู้เล่นให้กับรูเบน อโมริมที่สามารถเล่นให้กับเขาได้ตามสไตล์ที่อโมริมนั้นต้องการซึ่งมันจะแตกต่างกับที่ผ่านๆมานะฮะที่ทางบอร์ดบริหารเนี่ยไปเลือกผู้เล่นที่พวกเขาชอบแต่มันไม่สอดคล้องกับแผนการทำทีมของโค้ชผลงานที่ออกมาเนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละฮะที่เราเห็นติดต่อกันมาหลายๆปีนี่แหละเอาใจช่วยโรเบน อโมริมนะในช่วงซัมเมอร์คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นกว่านี้แหละ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ